เคนะครับ ผมก็จะพามาโกงเกมแมวนะครับ ภาค 2 นะครับ ผมก็จะเป็นแอปหัวเขียวเลยนะครับ ใครที่มีแอปหัวเขียวก็นั่นแหละนะ คือบอกว่าแอปหัวเขียวโหลดมายังไงอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เวอร์ชัน เดี๋ยวเพิ่งขอดูเวอร์ชันของผมก่อนนะครับทุกคน ผมจะเข้าไปในแอปหัวเขียวแล้วกันนะ เพราะว่าผมขี้เกียจเข้าไปใน YouTube เพราะว่า YouTube ผมจะทำไม่ได้ไง ผมก็เลยเข้ามาแอปหัวเขียวนะครับ ขอดูเวอร์ชันหน่อยเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เวอร์ชันทุกคนไม่เหมือนผมก็ โอ้โห ทุกคน ทำไมเวอร์ชันมันเยอะขนาดนี้ เดี๋ยว 3.13 ตอนทำก็อย่าลืมดูด้วยนะครับ ทุกคนก็ดูผมเอานะ 2167 หรือว่าจะจดเอาก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะ MY ใช่ไหม MY โอเค แล้วก็แรกให้ทุกคนกดไปเลย เนี่ย กดไปตรงเกมแล้วแต่ทุกคน หาเกมเลยวะ ผมลืมนะทุกคน หาเกมเลยนะ เกมแมวใช่แล้ว พิมพ์ตรงนี้เลย พิมพ์อังกฤษนะครับ MY M MY อะไรวะ แล้วก็ T T O S นี่ 2 โอเค ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ก็มันจะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่น 6 ใช่ไหม อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน 167 อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน เดี๋ยวนะ ขอดูเวอร์ชันนี้ก่อน 31132167 อันนี้ก็ เดี๋ยว มันมีเหมือนกันนะครับทุกคน 3132167 อันนี้ก็ ผมจะเอาเป็นเจ้านี้แล้วกันนะ ผมดูจากตัวนี้มันไม่รอดอ่ะ เออ ผมจะเอาเป็นไอตัวนี้นะครับ ต่อ เข้าสู่ระบบ แค่เขียนไว้เฉยๆนะ ก็แค่กดดาวน์โหลดต่อครับ เริ่มต้น โอเค มันก็มาที่ศูนย์นะครับ โอเค ไม่ นี่เห็นไหม ก็จะมีการเป็นนะ คือแบบ นี่เห็น เอ้า อ๋อ นี่คือน่าจะติดตั้งนะครับ มันจะมีคนแต่โพสต์ไม่ได้ก็มีบ้างนะครับ มันอาจจะมีก็มีบ้างนะครับ <coughs> นี่ผมก็จะบอกเลยครับ แอปหัวเขียวโหลดยังไงอะไรอย่างนี้ พิมพ์เลยนะครับว่า อันนี้ก็จะเป็นไอ้นั่นอะ พิมพ์เลยนะ K2X N K2X จะ K2N X เออ K2X นะครับ ผมไม่ได้เพิ่มบัญชี เฮ้ย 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 K2X ถูกแล้ว ไม่ใช่ K2J นะครับ แล้วก็ผมจะขอกดไปที่ช่องของผม ให้ทุกคนพิมพ์นะครับ คอย K2 O X X นะครับ นี่ผมก็บอกเลยว่าเป็นอันไหนอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ 22 ครั้ง 2 สัปดาห์ที่แล้ว การดูกี่คน การดู 233 โอเคครับ กดไลค์แล้วกันครับ อันนี้โกงเกมซอฟต์แวร์ผมก็โกงไปแล้ว แล้วเกมนี้ผมยังไม่ได้โกงเลยนะครับ เกมนี้ผมก็โกงแล้ว เกมนี้ผมไม่เอานะ ซอฟต์แวร์ผมก็จะโกงได้นะครับทุกคน คือเกมนี้ผม เกมเนี้ย เออ นั่นแหละ ผมยังไม่ได้โกง <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาให้ลบไอตัวแมวออกไหม แต่ผมต้องดูให้ทุกคนดูแบบแน่ๆชัดๆก่อน แล้วเราตัดไป ผมก็รอมันโหลดนะครับ <coughs> มันก็จะคล้ายกันกับอันข้างล่างนะ เวอร์ชันก็คล้ายกับอันข้างล่างเลยจริง แต่ว่าอย่าไปหาทำนะครับ อันข้างล่างมันโหลดไม่ได้ ที่ผมโหลดเสร็จก็จะมีประมาณนี้นะ ที่เสร็จ เอ้ย ทุกคนน้ำหนึ่ง พัง มันก็จะมีหลายเวอร์ชันเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไอซอฟต์แวร์เนี่ยติดตั้งมาแล้วได้อยู่ คือมันได้เลยนะคะ ซอฟต์แวร์เนี่ยมันได้จริงๆ ได้จริงๆนะครับ รอมันโหลดนะ คือผมก็โหลดเกมแมวไว้แล้วนะครับ ทุกคนก็ดูคลิปผมก่อนนะ หรือว่าจะทำตามผมก่อนก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งโหลดเกมแมวตาม แต่ถ้าใครมีเกมแมวก็เอาเกมแมว ใครที่จะไม่มีก็อย่าเพิ่งโหลดเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนดูก่อนนะครับว่ามันให้ลบเกมแมวที่เราโหลดมาหรือว่าไม่อะไรอย่างงี้นะครับ ทุกคนก็เอาไปทำตามนะครับ นั่นแหละ แบตผมก็เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะทุกคน ไม่รู้นะ อันนี้ ดูจากทรงนะไอ้แม่ อันนี้อย่าเพิ่งนะ อันนี้เกมแมวใช่ไหม เกมแมว เกมแมวที่ผมดู อย่าเพิ่งนะทุกคน ผมดูจากทรงอะ เกมแมวตัวเนี้ย เดี๋ยวนะ MY ใช่ปะวะ ใช่ไหม เออ เนี่ย แป๊บหนึ่งนะ เนี่ย เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูเลย Y TOM 2 นี่จะเป็นตัวนี้ ผมจะไม่เอาไว้ข้างล่างสองตัวนี้แล้วนะ เพราะว่าผมรู้สึกจะทรงเหมือนมันไม่ได้อะ คนติดตั้งนี่ถือว่าเยอะนะ อันนี้เยอะกว่านะครับ ก็จะมีคนบอกว่าได้ไม่ได้ก็มีบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูคนนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ มันน่าจะได้นะ ถ้าผมจะซื้อให้หมดเลยนะครับ คือผมจะไม่มีลิงก์นะครับ คือว่าทำใน YouTube มันอาจจะยากหรือว่าอาจจะง่ายกว่าแอปมวยเขียว แต่ว่าแอปมวยเขียวผมดูจากทรงแล้วง่ายกว่า YouTube ครับ คือ YouTube ผมจะโหลดไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยซอฟต์แวร์ผมจะโหลดไม่ได้นะในอะไรใน YouTube นะ แต่แอปหัวเขียวมันโหลดได้นะครับ ตอนนี้ได้87นะที่ผมแบบเปิดคลิปมาต่อเพราะว่ากลัวโทรศัพท์ดับแล้วทีนี้จะไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนดูนะครับ เออโอ้ขออภัยด้วยนะครับปากกาตีหน้าตัวเอง คือที่ผมพิมพ์ได้แบบพวกอังกฤษก็คือ ผมเอาปากกามาจุดนะครับ ก็นั่นแหละ <coughs> ตอนนี้91ละ อันนี้ผมขูดเตียงเล่น ใครที่พื้นที่น้อยผมก็ไม่รู้จะช่วยแก้ยังไงนะครับ ก็เหมือนผมนะผมก็พื้นที่เต็มเหมือนที่แบบคนพื้นที่เต็มแล้วก็ได้มาดูคลิปอันนี้นะเหมือนผมเลย คือผมต้องเสียสละเกมทุกเกมเลยนะผู้เฉพาะเกม Free Fire Free Fire Max แล้วก็เกม Clan อะนั่นแหละ คือผมก็ไม่ได้เล่น Free Fire มาสักพักหลายหลายวันแล้วนะสักพักนะจอคือว่าที่ผมได้มาโปรเกมอย่างนี้นะก็เพราะว่าผมวัยรุ่นหัวคอยาวนะวัยรุ่นคอยาวนั่นแหละ ก็เลยต้องตอนอย่างเงี้ยโอเคนะครับ ก็กดติดตั้งเลยนะครับ กดติดตั้ง ทุกคนอาจจะขึ้นไม่เหมือนผมนะ คืออันนี้ผมไปไอ้นั่นแอปมานะครับ ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจอ่ะ ทุกคนก็อาจจะติดตั้งเลยนะครับ ของผมใครที่โหลดไอ้นั่นเหมือนของผมอ่ะ ก็โปรผมเดี๋ยวผมแนะนำนะครับ ทุกคนกดโปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจนะ โอเค <coughs> ทุกคนอาจจะไม่ขึ้นเหมือนผมแต่ทุกคนเลยนะครับ ของผมมันไอ้นั่นอยู่แล้วไง เดี๋ยวดูก่อนอันได้ไหม ถ้าไม่ได้ผมทุกคนก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ผมก็จะบอกเลยว่ามันเกี่ยวกับอะไรอย่างงี้ หรือว่าแอปหัวเขียวเขาโหลดให้เองหรือว่าอะไรอย่างงี้ มันไม่ใช่ ผมพูดอะไรของผมเนี่ย เดี๋ยวทุกคนรอดูก่อนนะครับ ว่ามันรอได้ไหมโอเคไม่ได้นะครับ ให้ทุกคนกดอันนี้เลย แต่ทุกคนอย่าเพิ่งเข้านะครับ ก็แค่โหลดไว้เฉยๆนะครับ ไว้ก่อน โหลดไปก่อนเฉยๆนะครับ ลบทิ้งไปซะ แล้วก็กดติดตั้งใหม่นั่นแหละ กด ใครที่ได้เหมือนผมอะ แพ็คเกิด นี่กดเลย โปรเกมติดตั้ง โอเค ติดตั้งเลยครับทุกคน อ่ะ เวอร์ชัน 3.1.3 เฮ้ย เดี๋ยว อ้อ ถูกต้องนะครับ 3.7 ผมไม่รู้นะครับว่า ตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นเวอร์ชัน 1.3.216 เฉยๆนะ ผมเลยตกใจเดี๋ยวนะ ที่ไหนได้มันมี 7 ข้างล่างนะ เวอร์ชันมันไม่พอ นั่นแหละ รอมันติดตั้งนะครับ ติดตั้งนานชิบหาย โอเคนะครับ มันก็เป็นที่ผมบอกนะครับ แอปหัวเขียวนี่ใช้ได้จริงๆ ผมอาจจะให้ทุกคนดูแอปหัวเขียวแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กดเข้าเกมครับ โอเค กดเข้าเกมก่อนนะครับ คือว่าผมก็จะมากติกานะครับ ขั้นแรกที่ทุกคนโหลดได้แล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งเข้าเกมนะครับ แล้วก็ อ่ะ นั่นแหละ <coughs> นะ ถ้าทุกคนก็อย่าเพิ่งไปลบมันนะ อ่ะ 2,000 นี่แล้วกัน 2,007 โอเค ตังค์ก็มีครบทุกอย่าง เดี๋ยวนะครับ โทรศัพท์ผมแหลกนะครับ มันน่าจะ โอเคครับ โอเค นี่นะครับ ทุกคนก็จะเห็นนะ นั่นแหละ คือผมอดใจรอแล้วนะ คือว่าทุกคนอาจจะได้กันหมดนะ อันนี้ผมก็แค่ทำให้ทุกคนดูนะครับ ทุกคนต้องดูก่อนนะครับ ว่ามันเวอร์ชั่นอะไรอะไรอย่างนี้ ไอ้ข้างล่างที่ผมให้ทุกคนโหลดคือมันไม่ได้จริงนะครับ แต่อันแรกอะมันจริงนะ คือทุกคนก็ ตอนนี้ทุกคนต้องไปดูก่อนนะ นี่ครับ โอเค ผมจะ โอเค ผมอาจจะพูดตามนิดหน่อยนะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากให้ผมไปทำเกมอะไรอีกก็สามารถบอกได้นะ